ถ้าได้เครื่องอบผ้ามามันก็จะประหยัดเวลา แล้วก็จะได้ลูกค้ามากขึ้นครับ แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ผมจะใช้เสียงของผมทำความหวังให้เป็นจริง เพื่อภรรยาและครอบครัวของผมครับ
ดูตัวเองไง
รู้สึกอะไรครับ
ก็สงสารนะครับ <chuckles> แต่ต่อไป ต่อจากนี้ไปจะไม่ร้องไห้แล้วครับ จะสบายแล้ว <chuckles>
อืม
แสดงว่า ภรรยาพี่ต้องทำงานหนักมากพี่จึงมองเห็นว่าเขาเหนื่อยมากจึงสงสารเขา
ใช่ครับ
ทำไมจึงรักผู้หญิงคนนี้มากขนาดนี้ครับ
คือว่า มันมีอะไรที่ว่าคล้าย ๆ กันครับ นิสัยคล้าย ๆ กันครับ
เจอกันที่ไหนครับพี่เจี๊ยบ
<chuckles>
เดิมทีบ้านเกิดผมเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีครับ ผมจบการศึกษาแค่ชั้นป หก ครับ พอจบป หก ก็เดินทางมาเข้าเข้ามาในกรุงเทพนะครับเพื่อก็มาทำงานก่อสร้าง พอเริ่มโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วก็ได้มาเจอภรรยาที่อยู่คนที่อยู่ปัจจุบันนี่นะครับ เราก็อยู่ด้วยกันมาร่วมสามสิบกว่าปีแล้วครับ
เมื่อก่อนทำงานก่อสร้าง
ตอนแรกทำก่อสร้างครับ
แล้วก็มาเจอกันก็สร้างฐานะกันมานะ
<chuckles>
อืม
กว่าจะถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสามสิบปีรักเขาขนาดนี้เคยบอกรักเขาไหม
ยังไม่เคยบอกเลยครับ <chuckles>
ไม่เคยบอกว่ารักกันเลยเหรอ
ใช้ ใช้ความรู้สึกและก็การกระทำอะครับ
อ๋อส่วนมากกระทำอย่างเดียวเลยเหรอ
<chuckles>
ห้าคน
ฮะแต่ยังไม่เคยพูดเป็นคำเลยเหรอ
ยังครับ
เหรอ
<chuckles>
แล้วภรรยาเคยพูดกับพี่เจี๊ยบไหม
โอ้โฮ พูดบ่อยครับ
พูดบ่อย
<chuckles>
รักเขาตรงไหน
รักตรงที่ว่าเขาคุณงามความดีเขาเป็นคนสม่ำเสมอตลอดรักครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างดีจริงๆเขาก็ไม่ได้ให้หนูทำงานอะไรนะแต่หนูสงสารเขาเราสงสารซึ่งกันและกันเลยว่าแบ่งเบาภาระกันไป
เนี่ยนะพอเรามันตื้นตันหมดเลยนะแต่ตอนนี้มันลำบากหน่อยที่ต้องดูแลกัน
ใช่ใช่ครับ
อันน่าไม่เคยพูดเอาละ <coughs> พูดกับเขาซะหน่อยสิเขาพูดกับพี่เจี๊ยบตั้งบ่อยชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
<chuckles> <chuckles> ทิพย์ครับ
ทิพย์
ทิพย์ พรทิพย์
พรทิพย์นะชื่อเหมือนนางงามนั่นแน่ลองโบกมืออย่างนี้สิจ๊ะ
<chuckles> ใช่ <chuckles> ก็ที่ ที่ชอบก็เพราะชื่อเหมือนนางงาม <chuckles> อา
อ๋อเหรออ๋อ ไหนลองบอกสิไหนลองบอกสิ
อืม
พูดอะไรก็ได้แล้วก็สุดท้ายบอกรักเขาเชิญครับ
อา ขอบ ขอบ <chuckles>
เออมันห่างไปอ่ะมันห่างไปนะพูดมันไกลอ่ะเชิญพี่ทิพย์มานี่
<chuckles>
พี่ทิพย์มานี่ อืม เชิญครับพี่ทิพย์ นี่อยู่ใกล้ๆหันมอง
<chuckles>
บอกกับพี่ทิพย์
<chuckles> เออ <chuckles>
จับมือเขาสิจับมือเขา อืม
<chuckles>
จับมือจับมือจับมือกันสามเออคุณกุ๊บคุณนะกุมมือเขาสิ
อืม <chuckles>
จับอืมเอาพูดพูด
เออ เราก็ขอขอบคุณเธอนะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามา
มองตาเขาสิ
<chuckles>
เอาใหม่พี่พี่
เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
พี่
เออ เราก็ขอ ขอบใจเธอนะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา มาจนถึงทุกวันนี้ <chuckles> เรารักเธอ
มีแห่ก่อนนะหัวเราะ
ทิพย์พี่ทิพย์
<chuckles>
พูดต่อหน่อย
อืมเราก็รักเธอขอบ ขอบคุณที่ เป็นพ่อที่ดี และเป็นสามีที่ดี
<chuckles>
หัวเราะเลยเขิน
เขาดีจริงๆแต่ไม่รู้จะพูดอะไร สรุปว่าดี
เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้
จะร้อง
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้
จะร้องเพลงไม่
สู้
เดี๋ยวร้องเพลงไม่
ได้
อ่า
ออก
สู้สู้
เอาหอมหอมหอมแก้มหนึ่งครั้ง อย่าไปอย่าไป เจี๊ยบ
พี่ผู้ชายสุด
เจี๊ยบหอมหน่อยเจี๊ยบ
เลยนะ ดูดิกอดเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจี๊ยบยังไม่ได้หอมเจี๊ยบให้พี่เจี๊ยบหน่อย
แก
พี่เจี๊ยบหอมหน่อย
จับเมียแกยังเขินเลยนะ
<chuckles>
หันหน้าทางนี้อ่านี่อ่า เอออันนี้ลูกๆมาด้วยหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้มา สาม คน
มาสามคนเหลืออีกสองคน
ใช่ครับ
กำลังเรียนติดติดเรียน
เรียนอยู่คนหนึ่งคนโต
ทำงานแล้วครับ
คนโตทำงานแล้วที่เห็นไปใช้หนุ่มคนโต
ใช่ครับ
แล้วก็อันนั้นทำงานส่งเงินมาให้พ่อแม่ด้วย ส่งไหมหรือว่าเขาก็ดูแลตัวเองได้
ก็ให้ ให้ให้เขาดูแลตัวเอง
ดูให้ก็ดูแลตัวเอง
แล้วเด็กแต่ละคนก็ไม่ได้แบบว่า
<chuckles>
แบบอยู่เฉยนะเขาก็หารายได้พิเศษของเขาทุกคน
ก็มี ใช่ครับ
อ่านี่ไงเลี้ยงลูกดีอ้าวขอบคุณมากนะครับพี่ทิพย์ครับเชิญ บอกกับทีมงานว่าพี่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 ไม่อยากร้องไห้อ่ะพี่ไม่อยากนั่นอ่ะเออมันมันไม่เศร้าใช่ไหมไม่เศร้าใช่ไหม ร้องแต่แรกเลยวิดีโอมาร้องก่อน เอ
มัน
อ
มัน ตื้นตันครับ
อืมเอาละตอนนี้
<chuckles>
สิ่งที่ขอก็คือเรื่องเครื่องซักผ้าหลักๆเลยเพราะว่าซักรีดเนี่ยเป็นงานหลักของภรรยา
อือใช่งานหลักครับ
ทีนี้ถ้ามันจะมีเครื่องมันมีเครื่องเก่าอยู่แล้วถ้าเครื่องเก่าเนี่ยมันก็เดี๋ยวเห็นว่าซ่อมซ่อมอะไรเต็มเลย
ก็ซ่อมบ่อย <chuckles>
ออพอซ่อมปุ๊บคนซักคือ
มันก็ ผมครับ
<laughs> แต่ถ้ามีเครื่องใหม่เครื่องซักแล้วโอ้โหสบาย
<laughs> พอแล้ว
อื
<laughs>
ม ก็คือทำงานหนักด้วยไปทำเป็นแม่บ้านด้วยสุดท้ายทำกี่อาชีพ
สามค่ะ
สาม
ก็คือเป็นแม่บ้านแล้วเมื่อกี้เห็นขนของไปขายตลาดนัดกัน
อ๋อไปขายตลาดนัดครับ ครับ
แต่หลักๆก็คือเรื่องการซักรีด คือฝีมือดีมีคนมาซักเยอะมากแต่พอพอเครื่องเสียปุ๊บเขาไปซักร้านอื่นเลย
ค่ะ
นี่
บริการช้า
บริการมันช้าเพราะว่าเครื่องมันมีอยู่เครื่องเดียว
ค่ะ
ถ้าได้เครื่องซักตัวหนึ่งอบตัวหนึ่งนี่เร็วเลยนะ
ค่ะ
แห้งเร็ว
อ่าได้ด้วยอ่าแล้วที่ตากมันจะได้ไม่เปลืองมาก
แห้งเร็ว
ใช่
นะมันก็จะแห้งเร็วนะ
เวลาหน้าฝนก็จะสบายหน่อยครับ
เออหน้าฝนเนี่ยสำคัญ
ฝนลำบาก
ใช่เอาละขอมาห้าหมื่นโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าร้องชนะแชมป์ของเราเมื่อกี้ฟังเขาร้องแล้วนะ
ครับฟังแล้วครับ
ถ้าขับเคลื่อนมาประมาณแปดใส่ให้ถึงสิบเลยเพราะว่าไม่รู้ตอนเพลงที่เขาร้องจะขนาดไหนนะพี่เจี๊ยบนะ
ค่ะ
ครับผม
เอา มา พี่เจี๊ยบจะร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้จะมาร้องเพลงวอนพ่อตากสินครับ
วอนพ่อตากสิน
ธนบุรีตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน